เฮ้พวกกระดูกช่วยทำตัวเป็นประโยชน์สักครั้งด้วยการไล่แวมไพร์โรคจิตนี่ออกไปที
ฮะ
คุณผู้หญิงลองมาที่ปราสาทของผมไหม เรามาดื่มชาและ ลิ้มรสของหวานกันไหม
อีอย่าแหยงออกไปห่างๆเลยนะ
เฮ้ยทั้งที่ดีกันใส่หัวไปไกลๆเจ้านายของเราดีกว่ามั้งไอตัวดูดเลือดโสโครก
หืม
โตไม่สนหรอกว่าอสูรจะหล่อปานควายล้มเราไม่ยอมให้ใครมาแตะอ่างบอสเราเด็ดขาดใช่ดูนมบอสเป็นหน้าที่ของเราเฟ้ย
ผู้ชายเหรอไม่ไม่ฉันเนี่ยสาวแท้ทั้งแท่งเหมือนเจ้านายของพวกแก แล้วฉันจะแสดงให้เธอเห็นความสุขที่มีแค่ผู้หญิงที่เข้าใจ
นั่นแหละปัญหาฉันไม่ได้ชอบแบบนั้น
อันที่จริงฉันโอเคนะใช่นี่เป็นความรักที่บริสุทธิ์คงไม่ว่าอะไรถ้าเราจะขออัดคลิปหน่อยนะ
คิดไว้แล้วว่าเพื่อนกระดูกต้องเข้าใจงั้นเดี๋ยวพี่เช็ดตัวน้องให้ด้วยลิ้นเลยนะจ๊ะ
เอ้ย